กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน พาพี่พาน้องมาพอกันนี่เด้อในหนองน้ำเก่าๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้อง ลงคลองลงคูคูน้ำคือเก่าเด้อพี่น้อง วันนี้แต่ชมดักมอง ยายดวนก็เลย ปิดร้านมากันนั่นมาดูแต่ชมดักมองเด้อพี่น้องเด้อ จิมานคือบ่มานแล้วก็มาลุ้นกันเด้อจ้าวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ กดติดตามให้กับยายดวนหาอยู่หากินแล้วก็ขอสำคัญอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อช่วยกัน ดูโฆษณาให้ยายดวน เด้อเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันจ้า
ยกขึ้นเลยเนี่ย
เด้อพี่น้องวันนี้ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้อง อย่าว่าบาปว่ากรรมเด้อพี่น้องเด้อวันนี้วันพระก็มันเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์เด้อพี่น้อง วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่มาน้องเอาแหมาหวาน กะตะวิดคนรักป่าเด้อ
มาจับไอ้ปลาช่อนย่างอยู่แล้วนี่
จะกับปลาช่อนใหญ่
เอา ท้ายแค่ ขึ้นแค่35ก็พอเด้อเดี๋ยวมันจะเต็มนี่ เด้อพี่น้องมามานี่ปลา
มาขาด
ดูตะวิดคนรักปลาเด้อพี่น้อง
ดูตัวใครแต่ตะวิดด้วยอย่าด้วนคือกัน
พี่น้องอย่าหัวเราะเยอะ เอาแค่นี่ปลาพี่น้อง
เนี่ยจะได้ขึ้นนะเยอะ
เด้อ ปลาปลาปลา
ไหม
เอาโคตรทาง งามบักคัก ผักบุ้งนา เอาแต่จันงามพี่น้องเอ้ย ภาษาโคราชวรรณคำเด้อพี่น้องเด้อคน นี่แหละคนโคราชก็พูดภาษาแบบนี้แหละ โคราช คนโคราชกันเอง งามจริงๆ มานมานมาน งามงามพี่น้องเลย